แมลงสาบอันตรายจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne พอดคาสต์กับวิราตรีค่ะ ทำไมใครๆถึงกลัวแมลงสาบ พอเห็นแมลงสาบแล้วมักจะร้องว่ายี้ เรามาเรียนรู้กันนะคะ ว่าแมลงสาบมันมีอันตราย มันน่ากลัวตามที่คนร้องยี้จริงหรือไม่ เราได้ข้อมูลมาจาก National Geographic ฉบับภาษาไทยค่ะ เราขอย้อนกลับไปจากหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ของแมลงชนิดหนึ่ง ซึ่งมันมีข้อพิสูจน์ที่สามารถจะบ่งชี้ได้ว่าเจ้าแมลงสาบนั้นมันมีมาตั้งแต่ช่วงราวๆ สามร้อยล้านปีก่อน และมันก็ยังดำรงชีวิตมาอย่างยาวนาน เจ้าแมลงสาบนั้นมันมีหลากหลายสายพันธุ์ และที่สำคัญอย่างหนึ่ง เจ้าแมลงสาบนี้มันถูกพิจารณาว่ามันเป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ที่สูญพันธุ์ยากเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะ ปัญหาที่เรามักจะพบจากแมลงสาบมันคืออะไร หากเราพูดถึงแมลงสาบ คนหลายคนถ้าได้ฟังแล้วก็คงต้องส่ายหน้า และก็อาจจะแสดงอาการที่ไม่ชอบใจ เพราะแมลงสาบเหล่านี้มักจะสร้างประสบการณ์อันน่าตื่นตระหนกให้กับใครหลายๆคนทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พวกมันบิน หรือมันเดิน มันคลานเข้ามาหาตัวเรา ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ มันยังสร้างผลกระทบอื่นๆ ทั้งต่อสุขภาพของเรา และปัญหาต่างๆ ก็ล้วนแล้วพบเจอในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างทีเดียว เราลองมาดูนะคะว่าปัญหาที่เราพบเจอกับเจ้าแมลงสาบนั้น มันมีอะไรบ้าง มีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะคะที่เขาสรุปมาให้ฟัง ปัญหาแรกเลยก็คือ พวกมันเนี่ยมักจะก่อเชื้อโรคเจือปนในอาหาร ปัญหานี้ก็คือว่าเพียงแค่พวกมันเนี่ยวิ่งผ่านจานข้าว หรือแม้แต่ตัวมันเนี่ยสัมผัสของใช้ภายในครัว เจ้าแบคทีเรียที่อยู่ในตัวของแมลงสาบก็สามารถส่งผ่านมายังภาชนะได้แล้ว และนี่เองจึงเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ โรคอาหารเป็นพิษ โรคบิด และก็โรคท้องร่วง นั่นคือปัญหาแรกนะคะ ก่อให้เกิดเชื้อโรคที่มันเจือปนอยู่ในอาหาร เรามาดูปัญหาที่สองกันนะคะ ปัญหาที่สองคือโรคภูมิแพ้จากแมลงสาบ ถ้าหากคนที่พบเจอกับอุจจาระหรือซากของการลอกคราบของเจ้าแมลงสาบ ก็อาจจะส่งผลให้เกิดอาการผิดปกติ ไม่ว่าจะมีผดผื่นขึ้นที่ผิวหนัง น้ำตาไหลไม่รู้ตัว อาการจามติดต่อกันหลายครั้ง และอาจร้ายแรงถึงขั้นเป็นโรคหอบหืดได้ทีเดียว และปัญหาสุดท้ายที่มีลักษณะสาหัสไม่แพ้กันก็คือ เจ้าแมลงสาบเป็นพาหะนำโรค เชื้อโรคที่มาพร้อมกับแมลงสาบนั้นอาจส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของเราได้ หากได้รับการสะสมแบคทีเรียติดต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน เช่น โรคอุจจาระร่วงจากเชื้ออีโคไล หรือที่เรียกกันว่าโรคสเตปโทคอคโคลิส แล้วเหตุใดเจ้าแมลงสาบถึงไม่สูญพันธุ์ล่ะ ไดโนเสาร์มันยังสูญพันธุ์เลย เหตุที่แมลงสาบมันยังคงมีชีวิตอยู่และก็ไม่สูญพันธุ์ หลายๆคนก็คงจะสงสัย และก็นึกถึงเหตุผลว่าทำไมแมลงสาบมันถึงไม่สาบสูญมาจากโลกนี้เสียที เหตุก็เพราะว่า เจ้าแมลงสาบเหล่านี้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ส่งผลให้พวกมันเนี่ยยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และเหตุผลเหล่านี้นี่เอง จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกมันดำรงชีพมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยล้านปี เรามาดูสาเหตุ อันดับแรกกันก่อนนะคะ สาเหตุที่หนึ่ง เจ้าแมลงสาบนั้นมีความสามารถในการปรับตัวอย่างยอดเยี่ยม มันเป็นเรื่องยากสำหรับแมลงชนิดอื่นที่จะสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาล ที่อยู่อาศัย แต่แมลงสาบนั้นทำได้ มันสามารถปรับตัวได้กับทุกถิ่น และอาศัยอยู่ได้ทั้งในบ้าน ที่สาธารณะ และในที่อับชื้นก็ยังอยู่ได้ มาดูสาเหตุที่สองนะคะ อาหาร แมลงสาบมันสามารถกินอาหารได้แทบทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ว่าอาหารจำพวกแป้ง อาหารที่เป็นของหวาน เนื้อสัตว์ ซากสัตว์ กาว และเส้นผม เหล่านี้เป็นต้นนะคะ สาเหตุที่สาม ขนาด เจ้าแมลงสาบสายพันธุ์เยอรมัน คือสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็ก ดังนั้น เจ้าแมลงสาบพวกนี้มันสามารถซ่อนตัวอยู่ในรอยร้าวเล็กๆได้ หรืออยู่กันอย่างแออัดตรงหลังกำแพง มันก็ทำได้ไม่ยาก หรือไม่พวกมันอาจจะถูกพบใต้ตู้เย็น ใต้ตู้กับข้าว หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ด้วยขนาดตัวที่มันไม่ใหญ่มากจนเกินไป จึงทำให้แมลงสาบเหล่านี้สามารถหลบหลีกผู้คนได้อย่างว่องไว สาเหตุที่สี่นะคะ ออกหากินในเวลากลางคืน แมลงสาบมักใช้เวลาในช่วงกลางคืนมากกว่าตอนกลางวัน และแน่นอนว่าช่วงกลางดึกนั้นถือเป็นช่วงนอนหลับพักผ่อนของมนุษย์ ดังนั้นมันจึงใช้โอกาสนี้ในการหาอาหาร โดยปราศจากมีคนมารบกวน และสาเหตุสุดท้ายก็คือเรื่องของการสืบพันธุ์ แมลงสาบเพศเมียสามารถมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศได้ โดยวิธีการนี้จะเป็นการสืบพันธุ์ที่เราเรียกว่า พาทีโนเจเนซิส ซึ่งแมลงสาบตัวเมียสามารถผลิตไข่ที่ฟักเป็นตัวได้ โดยไม่ต้องมีการปฏิสนธิ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วแมลงสาบตัวเมียมักจะวางไข่ออกมาในลักษณะที่เป็นแคปซูล ในแคปซูลนั้นบรรจุทายาทของมันได้ถึง สี่สิบ ตัว และภายในหนึ่งปีจึงมีลูกแมลงสาบออกมาสู่โลกภายนอกได้ถึง สี่ร้อย ตัวทีเดียว นั่นก็คือ ห้า สาเหตุด้วยกันนะคะว่าทำไมเจ้าแมลงสาบจึงยังคงดำรงชีวิต อยู่ได้ยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้นับระยะเวลาหลายร้อยล้านปีทีเดียว เราขอทบทวนสาเหตุที่ทำให้แมลงสาบดำรงชีพได้นะคะ หนึ่ง พวกมันสามารถในการปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยม สอง มันสามารถกินอาหารได้แทบทุกอย่างในโลกใบนี้ สาม เนื่องจากขนาดของแมลงสาบสายพันธุ์เยอรมันนั้นเป็นสายพันธุ์ขนาดเล็ก มันจึงสามารถอาศัยได้ตามที่ต่างๆได้อย่างง่ายดาย สี่ มันมักจะหักออกมาในช่วงเวลาของกลางคืนมากกว่าช่วงเวลาของกลางวัน เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนของคน และข้อสุดท้าย ห้า การสืบพันธุ์ มันสามารถวางไข่ลักษณะของแคปซูล และมันสามารถที่จะออกเป็นลูกได้ภายในหนึ่งปี นับเป็นถึง สี่ร้อย ตัวทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้แมลงสาบจะหัวขาด แต่มันยังคงมีชีวิตต่อไปได้นานนับสัปดาห์ เหตุเพราะว่าแมลงสาบนั้นมีทางเดินหายใจที่อยู่เปลือกภายนอก ไม่ได้หายใจทางจมูกแต่อย่างใดนั่นเอง แล้วแบบนี้เราจะกำจัดแมลงสาบด้วยวิธีง่ายๆ เราสามารถทำได้อย่างไรล่ะ หลายๆคนน่าจะประสบปัญหาแมลงสาบวิ่งวุ่นอยู่ภายในบ้าน แม้จะกำจัดด้วยหลากหลายวิธีก็ไม่หมดไปเสียที แต่หากลองวิธีง่ายๆที่อาจจะคาดไม่ถึง เพียงแค่นำน้ำเปล่าไปผสมกับน้ำสบู่ หรือไม่ก็เป็นน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอก แล้วนำมาใส่ภาชนะอย่างขวดสเปรย์แบบฉีด จากนั้นให้นำไปฉีดในบริเวณที่มีแมลงสาบ หรือไม่หากเราเจอตัวแมลงสาบเป็นๆเมื่อไหร่ ก็สามารถฉีดใส่มันได้เลย จากนั้นให้สังเกตดูนะคะว่ามันมีปฏิกิริยาของเจ้าแมลงสาบสิ่งมีชีวิตตัวนี้ มันจะค่อยๆหมดลมหายใจ ทำไมอ่ะทำไมมันถึงได้เสียชีวิตหรือได้ตายง่ายแบบนี้ เหตุที่เราสามารถกำจัดแมลงสาบได้ง่ายแบบนั้นก็เพราะว่าแมลงสาบนั้นมีทางเดินหายใจอยู่ที่เปลือกภายนอก และเมื่อผิวของมันสัมผัสกับน้ำสบู่ น้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก น้ำยาเหล่านี้จะมีสมบัติลดแรงดึงผิว และมีความสามารถในการเคลือบผิวของแมลงเหล่านี้เอาไว้ ส่งผลให้เจ้าแมลงสาบมันหายใจไม่ออก และในที่สุดมันก็ตายค่ะ นั่นก็คือเหตุผลง่ายๆในการกำจัดแมลงสาบเลยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้นะคะ ก็คือแมลงสาบบางสายพันธุ์มันสามารถบินได้ เนื่องจากว่าอุณหภูมิโดยรอบเป็นตัวกระตุ้นให้พวกมันบินสูงขึ้นจากพื้นดิน จากที่กล่าวไปทั้งหมดจะเห็นได้ว่าแมลงสาบมีแต่ข้อเสีย มีแต่พิษภัยนะคะ และแมลงสาบมันมีข้อดีหรือไม่ มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรก็ตาม เมื่อมีข้อเสียก็ย่อมต้องมีข้อดี เหรียญยังมีสองด้าน มีสีดำคู่กับสีขาว มีความชั่วคู่กับความดี และทำไมเจ้าแมลงสาบจึงดูมีโทษ มีแต่ข้อเสียมากมาย เราก็เลยลองไปค้นหาดูนะคะเลยได้ข้อมูลจาก Manager ออนไลน์ เขาก็ได้พูดถึงข่าวว่า กรณีของประเทศจีนนะคะ มีการทำฟาร์มแมลงสาบ โดยเขาอ้างว่า แมลงสาบนั้นมีประโยชน์ทางการแพทย์ สามารถที่จะแปรรูปแมลงสาบนำไปผสมเป็นยาแก้หวัด ยาแก้ปวดท้อง และก็ยังเตรียมผลิตเป็นยาลดน้ำหนักกับยารักษาผลร่วงอีกด้วย นอกจากนี้บางรายก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเจ้าแมลงสาบเนี้ยมันเป็นอาหารที่สำคัญของแหล่งโปรตีนทีเดียว เราก็เลยต้องการข้อพิสูจน์นะคะว่ามันจริงไหม ทั้งทางเนเจอร์ออนไลน์ก็เลยไปสอบถาม ดอกเตอร์วิถีเหมือนวอน อาจารย์ภาควิชากีฏวิทยา คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ในกลุ่มของแมลง ก็เลยให้ข้อมูลว่า เจ้าแมลงสาบเนี้ยถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีจริงๆ ถ้าเลี้ยงดีๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับแมลงทั่วไป และตัวแมลงสาบเองก็ไม่ได้มีพาหะนำโรคเหมือนกับแมลงชนิดอื่นๆ ถ้าเราทำการเลี้ยงแมลงสาบให้สะอาด ก็จะเหมือนกับแมลงที่เป็นตั๊กแตน จิ้งหรีด ซึ่งมันก็จะเป็นแหล่งโปรตีนได้ แต่ไขมันในตัวของแมลงสาบนั้นเนี่ย มันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ถ้าเราเอามากินจริงๆ เทียบกับแมลงอื่นๆ มันก็อาจจะไม่น่ากิน แต่ถ้าเป็นอาหารสัตว์ก็สามารถทำได้ เพราะว่าปริมาณโปรตีนกับเนื้อสัตว์ของมันเนี่ยถือว่าสูงมาก ถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีทีเดียว แต่ถ้าเรามาดูด้านคุณค่าทางยา ทางอาหาร แมลงสาบนั้นยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดในส่วนนี้นะคะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือคนมักจะเกลียดแมลงสาบ เพราะตามแหล่งที่อยู่ตามท่อระบายน้ำ เราก็มักจะมองว่าเจ้าแมลงสาบมันสกปรก เป็นเชื้อพาหะนำโรค แต่ขอยืนยันนะคะว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวแมลงสาบมันสะอาด พฤติกรรมในการทำความสะอาดตัวของแมลงสาบเอง เขามีในตัวของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าหากจะเปรียบเทียบกับคน ถ้าคนไปอยู่ในแหล่งเชื้อโรค ก็จะมีเชื้อโรคติดมาด้วย และสุดท้าย ดอกเตอร์วิถียังทิ้งท้ายอีกว่า แมลงสาบนั้นมีพฤติกรรมในการรักษาความสะอาดในตัวเองอยู่แล้ว แม้ว่าแหล่งที่อยู่มันอาจจะใกล้กับแหล่งเชื้อโรค แต่เป็นลักษณะของเชื้อโรคที่เรียกว่าเชื้อโรคพาหะแบบกลไก เชื้อโรคพาหะแบบกลไกมันคืออะไร เชื้อโรคพาหะแบบกลไกก็คือ ตัวเชื้อโรคมันสามารถติดไปที่ตัวแมลง ไม่ใช่เชื้อโรคที่มาจากแมลงโดยกำเนิด และยังไม่มีรายงานฉบับไหนบอกว่าแมลงสาบนั้นเป็นพาหะนำโรค แต่ถ้าเป็นพวกยุง ยุงลาย ยุงก้นปล่อง เหล่านี้นำไข้เลือดออก นำโรคมาลาเรีย เป็นแหล่งพาหะนำโรค แต่แมลงสาบไม่มีพาหะนำโรคเหมือนกับยุง ไม่ได้เป็นพาหะนำโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่อาจจะมีจุลินทรีย์ในลำไส้ อาจจะทำให้เป็นพยาธิได้ นั่นก็คือคำยืนยันของดอกเตอร์วิถีเหมือนวอนนะคะ นอกจากนี้ Manager ออนไลน์ยังไปสอบถามกับอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณปิติ มงคางกูล นักกีฏวิทยา สำนักโรคติดต่อกรมควบคุมโรค เพื่อให้ทำความเข้าใจในสองเรื่องนี้กันนะคะ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการบริโภค และเรื่องที่สองคือการรักษานะคะ มาดูเรื่องที่หนึ่งกันก่อน การบริโภคแมลงสาบ คุณปิติก็ให้ความเห็นว่าแมลงสาบบ้านกับแมลงสาบที่เพาะเลี้ยงเพื่อทดลอง นั้นมีความแตกต่างกันแน่นอน แมลงสาบที่เพาะเลี้ยงจะมีความสะอาดหรือความปลอดภัยมากกว่า นอกจากนี้แล้วในประเทศที่ขาดแคลนอาหาร การบริโภคแมลงสาบแทนการบริโภคเนื้อสัตว์ก็มักจะกระทำได้ แต่การบริโภคแมลงสาบบ้านหรือแมลงสาบตามธรรมชาติ เสี่ยงได้รับอันตรายจากเชื้อโรคนานาชนิด และเป็นสิ่งที่ไม่ควรบริโภคอย่างยิ่ง เหตุเพราะว่าเจ้าแมลงสาบบ้านเนี้ยมันเป็นสัตว์ที่กินไม่เลือก และมีเชื้อโรคอยู่ตามปีกและขา อาจทำให้เราไปกินแล้วเกิดติดเชื้อโรคได้นะคะ และเรื่องที่สองคือเรื่องของการรักษา การรักษาผมร่วงนั้น คุณปิติก็ได้ให้ความเห็นว่า เชื่อว่าไม่สามารถทำได้ เพราะผมเป็นเรื่องของฮอร์โมนในร่างกาย จึงไม่น่าจะช่วยในเรื่องนี้ได้ ส่วนเรื่องการรักษาเพื่อลดความอ้วนของร่างกาย ส่วนนี้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะคะว่า สามารถทำได้ หรือพูดง่ายๆว่ายังไม่มีรายงานฉบับไหนยืนยันว่าสามารถที่จะลดความอ้วนจากแมลงสาบได้ จากที่เล่าไปทั้งหมด เราก็จะเห็นมุมมองของแมลงสาบว่ามันมีทั้งมุมที่ให้โทษ และมุมที่มีประโยชน์ แต่ในแง่ของบุคคล อยู่ตามบ้านที่เราอยู่อาศัย เจ้าแมลงสาบที่อยู่ในบ้านก็เป็นสิ่งที่น่าอันตรายอยู่ดีนะคะ เราก็ควรจะระวังหรือไล่ออกจากบ้าน น่าจะดีกว่า และก็ปลอดภัยกับเรามากกว่า สำหรับใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถใส่คอมเมนต์ได้นะคะ หรือมีความคิดเห็นอยากนำเสนอหัวข้ออื่นๆมา ก็สามารถเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ